โครงการเสริมสร้างสมดุลชีวิตคนทำงาน สำนักงานสหกรณ์จังหวัดสุโขทัย ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สำนักงานสหกรณ์จังหวัดสุโขทัย เป็นหน่วยงานที่ตั้งอยู่ภายในศาลากลางจังหวัดสุโขทัย ตำบลธานี อำเภอเมือง จังหวัดสุโขทัย การประเมินโครงการแบ่งออกเป็นสองส่วนได้แก่ ส่วนที่หนึ่ง การสนับสนุนขององค์กรและการมีส่วนร่วมของผู้ปฏิบัติงาน ด้านการสนับสนุนขององค์กร ผู้บริหารหน่วยงานกำหนดนโยบายเกี่ยวกับการเสริมสร้างสมดุลชีวิตคนทำงานและอนามัยสิ่งแวดล้อม มีการสั่งการเป็นลายลักษณ์อักษร และปิดประกาศให้ผู้ปฏิบัติงานทุกคนรับทราบ พร้อมทั้งวางแผนดำเนินกิจกรรมภายในหน่วยงาน โดยมีบุคลากรเข้าร่วมกิจกรรมคิดเป็น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ด้านการติดต่อสื่อสาร มีการจัดทำคำสั่งคณะทำงานและแจ้งเวียนให้บุคลากรทราบ ด้านการตรวจติดตามทบทวนและประเมินผล มีการตรวจติดตามทบทวนและประเมินผลการดำเนินงาน ด้านการเสริมสร้างสมดุลชีวิตคนทำงานและอนามัยสิ่งแวดล้อมในองค์กร เพื่อให้มั่นใจว่าได้มีการดำเนินการตามแผนและมีการตรวจสอบประเมินผลการดำเนินการ ด้านการมีส่วนร่วมของผู้ปฏิบัติงาน มีการส่งเสริมและเปิดโอกาสให้ผู้ปฏิบัติงานได้มีส่วนร่วมในการเสริมสร้างกิจกรรมสมดุลชีวิตคนทำงาน และอนามัยสิ่งแวดล้อมอย่างสม่ำเสมอและต่อเนื่อง ส่วนที่สอง เกณฑ์สะอาดปลอดภัย สิ่งแวดล้อมดีมีสุขนิสัย ห้องทำงานและอาคารสถานที่ สำนักงานสหกรณ์จังหวัดสุโขทัยได้กำหนดพื้นที่ใช้งานอย่างชัดเจน โดยแบ่งพื้นที่เพื่อเป็นการปฏิบัติงาน พื้นที่สำหรับพักผ่อน สำหรับเครื่องดื่ม และพื้นที่อื่นๆ พร้อมมีป้ายหน่วยงานและหน่วยงานย่อยติดอยู่ในตำแหน่งที่มองเห็นได้ชัดเจน สภาพของหน้าต่างประตู ราวบันได อยู่ในสภาพดีและดูแลความสะอาดอย่างสม่ำเสมอ บริเวณพื้นและทางเดินอยู่ในระดับเดียวกัน หากเป็นบริเวณต่างระดับจะมีสัญลักษณ์บอกถึงความแตกต่าง โต๊ะทำงานมีป้ายชื่อ ชื่อสกุล และตำแหน่งของผู้ปฏิบัติงาน โต๊ะทำงานมีวัสดุอุปกรณ์ต่างๆตามความเหมาะสมและเป็นระเบียบ โดยจัดเก็บโต๊ะเก้าอี้อุปกรณ์ต่างๆอย่างเป็นระเบียบหลังเลิกใช้งาน โต๊ะกลางวางอุปกรณ์ไม่เกินสิบอย่าง จุดรับประทานอาหารว่างและมุมกาแฟ มีป้ายผู้รับผิดชอบอย่างชัดเจน ตู้และชั้นเก็บเอกสาร มีการระบุชื่อแฟ้ม ลำดับที่แฟ้ม ดัชนีรายชื่อแฟ้มของตู้หรือชั้นเอกสาร อย่างเป็นระเบียบและสวยงาม เครื่องโทรศัพท์และเครื่องโทรสาร มีสภาพพร้อมใช้งานและทำความสะอาดอย่างสม่ำเสมอ เครื่องคอมพิวเตอร์ มีการจัดเตรียมอุปกรณ์อย่างเป็นระเบียบ วัสดุครุภัณฑ์ถูกจัดเก็บไว้ในตู้อย่างเป็นระเบียบสามารถหยิบใช้ได้สะดวก ห้องน้ำ ห้องส้วม มีความสะอาดและแสงสว่างเพียงพออยู่ในสภาพพร้อมใช้งาน สำนักงานสหกรณ์จังหวัดสุโขทัย ได้ดำเนินกิจกรรม ห้า ส มีการกำหนดวัน Big Cleaning Day เป็นประจำทุกวันพุธ ด้านความปลอดภัย มีการจัดทำแผนป้องกันและระงับอัคคีภัยในหน่วยงาน ด้านระบบไฟฟ้า มีการบำรุงรักษาเครื่องใช้ไฟฟ้าให้พร้อมใช้งาน มีการติดแถบสีและเลขกำกับหลอดไฟฟ้า ด้านสิ่งแวดล้อมดี มีการจัดการด้านแสงสว่างให้เพียงพอต่อการทำงาน และมีการจัดให้มีที่รองรับขยะมูลฝอย การดูแลสุขอนามัยของบุคลากรและเพื่อนร่วมงาน มีการเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ข้อมูลข่าวสาร เสริมความรู้ด้านการส่งเสริมสุขภาพอนามัยสิ่งแวดล้อม นอกจากนี้ สำนักงานสหกรณ์จังหวัดสุโขทัย ได้จัดกิจกรรมภายในหน่วยงานและเข้าร่วมกิจกรรมต่างๆ ภายในจังหวัดสุโขทัยดังนี้ กิจกรรมกีฬาสัมพันธ์และงานเลี้ยงฉลองวันขึ้นปีใหม่ กิจกรรมรดน้ำดำหัวในวันสงกรานต์ กิจกรรมสุขสันต์วันดี วันนี้วันเกิดของบุคลากร กิจกรรมวันลอยกระทงร่วมกับจังหวัดสุโขทัย การแข่งขันกีฬาระหว่างส่วนราชการ และการแข่งขันกีฬาวันสหกรณ์แห่งชาติ กิจกรรมสนับสนุนงานกาชาดจังหวัดสุโขทัย เป็นต้น เพื่อสมดุลชีวิตของคนทำงาน เรามาร่วมสร้างความสุขในทุกๆวันของการทำงานไปด้วยกันนะคะ